สวัสดีฮะวันนี้เราก็จะมาเล่นรูบิกกันนะฮะ เดี๋ยวปรับกล้องให้มันต่ำหน่อยโอเคประมาณไหนดีโอเคประมาณนี้ มีเสียงไก่ด้วยเนี่ยมันเกาะเลยโอเคครับนี่นะฮะ ไม่มีเก้าอี้หรอกนะ เดี๋ยวนะเราก็จะมาเริ่มแก้กันเลยนะฮะปรับกล้องขึ้นหน่อยนะฮะ นะฮะ เราจะมา แก้กันนะฮะไปฮะเดี๋ยวนี้มันจะสูงเกินไปฮะ นะฮะ ดูลูกก่อนฮะ โอเคฮะเราก็จะเอา มายังซี่นะฮะโอเค ไม่ใช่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 โอเค อย่างนี้เรียบร้อยเอา ไฟโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะไปเปิดไฟก่อน ยากเหลือเกินแก้รูบิกเนี่ย ดูก่อนเมื่อกี้ผมเล่นอะไรไป ไหน นี่ใช่ไหมโอเค แดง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 เรียบร้อย โอ เค โอเคฝีมือก็ตกอยู่พอสมควรนะฮะ ก็ไม่ได้เล่นมาหลายปีนะฮะเพิ่งมาเล่นได้ก็ตอนนี้นะก็เล่นได้อยู่นิดนึงนะครับผม เล่นได้นิดเดียวนะฮะ เขียวใช่ไหม เขียวมันก็จะเป็นส้มแล้วก็จะเป็นนี่ เฮ้ยนี่ไม่ใช่ นี่นี่นี่เขียว ก็จะเป็นส้มเนาะ นี่ใช่ไหมมันก็จะปั๊บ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  เราปั๊บปั๊บโอเคได้แล้ว โอเคครับเราก็จะลองดูนะ เราก็จะลองหาโอเค นี่ฮะ นี่ฮะโอเคมาฮะ เราก็จะเอาส้มมาไว้ตรงนี้ โอ้โห นี่ฮะแล้วก็สีน้ำเงินอยู่ไหน นี่ใช่ไหม โอเคครับ มันก็จะเหมือนเดิมแหละเนาะ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วเราก็จะ มาอย่างนี้นะครับผมซึ่งการรูบิกมันยากเหลือเกินนะฮะ ชั้นสองง่ายๆครับมาเริ่มชั้นนี้แหละมันเริ่มยากแล้ว พอจำจุดได้อยู่นะฮะ พอจำได้นะเพราะเพิ่งไป ดูสดๆร้อนๆมาเลยนะตอนนี้มืดแล้วนะฮะฟังเสียง ใครได้ยินเสียงนกนี่คือรู้เลยนะครับว่าตอนนี้มันมืดแล้วนะ นะ เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มาไป อันนี้เอ้ย ทุกคนบอกว่าทำไมผมเล่นสูตรรถถังแบบนี้นะครับ ก็เพราะอย่างเงี้ยแหละครับทุกคนถึงผมได้เล่นแบบนี้ นี่มันก็จะมาเป็นแบบปลาตะเพียนเพราะผมไม่อยากจำสูตรเยอะฮะ เพราะว่ามันปวดหัวนะครับผมจำสูตรรถถังไปด้วยเนี่ยผมก็เอามาแบบ ดัดแปลง เอ๊ะจะเล่นยังไงดีว่า นะครับผม โอเค แล้วก็เราก็จะ อ๋อคิดก่อนโอเค เอ้นี่ครับ เราใช้เวลาการแก้รูบิกไป3 นาที โอ้ยก็ไม่ได้เร็ว นะโอเคเดี๋ยวผมตั้งใหม่นะครับผม ก็วันนี้ฮะ แก้รูบิกได้แล้วนะฮะโอเคปรับกล้องให้มันตรงหน้าเสีย นะโอเค นี่นะฮะรูบิกแก้แล้วนะฮะสะอาดจั่วเลย นะครับนี่นะ ไม่มีขาดหายนะครับ4 นาทีนะครับผม รวมถึงการนะครับทำให้รูบิกเละด้วยนะครับผมมันก็จะ นานไปหน่อยนะครับนี่ก็คือ แกนนะครับผม โอเคนะครับนี่นะ ถูกป่ะเนี่ยโอเคถูกนะเนาะ โอเคครับ บ๊ายบาย